เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูมอสจะมาสาธิตการทำการ์ดจากการพิมพ์นิ้วมือนะคะ เมื่อได้กระดาษไปแล้ว นักเรียนพับครึ่ง กระดาษ แล้วสีที่ได้ในถุงนักเรียนแกะเลยนะคะ แกะออกมา เสร็จแล้ว แกะออกมา เสร็จแล้วนักเรียนนำสีนะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมคือถ้วยน้ำนะคะ ถ้วยน้ำพลาสติก นักเรียนอาจจะตัดจากขวดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนใช้สีที่ครูให้ นักเรียนคิดก่อนนะว่านักเรียนจะทำเป็นรูปอะไรนะคะ สมมุติว่าครูมอสจะทำเป็นดอกไม้ ครูมอสจะพิมพ์นิ้วนิ้วไหนก็ได้ 5 นิ้วเนี่ยนะ พอดีนิ้วครูมอสเลอะไปแล้วครูใช้นิ้วนี้แล้วกันนะคะ สีเอาจุ่มน้ำก่อน แล้วนักเรียนก็เอามาถูที่นิ้ว นี่นะคะ พิมพ์ลงไปเลยนะ แตะน้ำนะคะ แล้วนักเรียนก็เอาสีถูที่นิ้วนะ ในถุงครูมอสจะแจกให้คนละประมาณ 4-5 สีนะคะ นักเรียนสามารถคิดว่าจะพิมพ์เป็นรูปอะไร นักเรียนพิมพ์ได้เลย เราอาจจะเป็นรูปสัตว์ก็ได้ อาจจะไม่ได้เป็นดอกไม้อย่างครูมอสก็ได้นะคะจัดระยะห่างดีๆ นี่ครูมอสจะทำดอกเล็กบ้าง อันนี้อาจจะไม่ใช่ดอกบาน อาจจะเป็นดอกแบบใกล้จะบานนะคะ ใกล้จะบาน เห็นด้านข้างเราก็จะเห็นกลีบไม่ได้ครบ5นะ เราอาจจะมีเห็นแค่3บ้าง อาจจะมีมุมเห็นแค่2กลีบบ้างก็ได้นะคะต่อจากนั้นสีเขียวค่ะหมอจะทำใบ จุ่มสีเขียว เอาสีเขียวจุ่มน้ำนะ แล้วนักเรียนก็เอามาถูกับนิ้ว จัดจังหวะดีๆนะคะ นะ นี่ครูมอสก็จะจุ่มสีเขียวทำเป็นก้าน เห็นไหมคะ ต่อมาครูมอสอาจจะใช้สีม่วงทำเป็นอะไรดีล่ะ ตัวเล็กๆใช้นิ้วก้อยละกันทำเป็นผีเสื้อ ใช้นิ้วก้อย นิ้วก้อยเราจะใช้พื้นที่เล็กๆไม่เยอะ เราก็ใช้นิ้วก้อยนะคะ สีไม่เข้มแล้วก็ ฝนสีออกมาให้มันเข้มขึ้นหน่อย จริงๆก่อนที่นักเรียนจะทำนักเรียนอาจจะจุ่มสีไว้ก่อนนะเพื่อให้สีมันไป จุ่มน้ำนะคะเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไป ดูดสีนะแล้วเราค่อยถูออกมา ระวังเลอะนิดนึง ที่ไหนดี ครูมอสจะใช้ให้มันยาวหน่อยครูมอสก็จะใช้2ข้อนิ้วเลย นะครูมอสใช้2ข้อนิ้วเลย มันไม่เหมือนผีเสื้อมันเหมือนแมลงปอ นะ ตกแต่งด้วย สีน้ำตาลจุ่มน้ำนิดนึงนะ เสร็จแล้วค่ะผลงานนะเราก็จะได้การ์ดนะคะการ์ดอวยพรปีใหม่ นะคะที่สวยงาม